แปะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาชมนะครับ ยี่ห้ออะไรเนี่ย
โอเมก้า
โอเมก้าครับเพื่อนๆ
C Master
โอเมก้า C Master นะครับ
ออโต้ครึ่งรอบ
automatic ครึ่งรอบนะครับ
ตองแปด
ตองแปดนะครับผม
ของแท้ทั้งหมด
แท้ทั้งหมดเลยนะครับ
ใส่หนังจระเข้
หนังก็จระเข้ด้วยครับผม ครับราคาอยู่ที่เท่าไหร่เนาะ
25,000 บาท
25,000 บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับผม ราคาเป็นกันเองครับผม 25,000 บาทเองครับนะครับ ของแท้ของแท้เขาดูตรงไหนอ่ะแท้ทุกอย่างเลยนะ
แต่ทั้งหมดรับประกัน
ตายะเขารับประกันแท้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับผม
ลุงกานก
สวิตนะครับผม
สวิตเดี๋ยวaku kata belakang dah atau mega สวิตbelakang
รุ่นการนกนะครับผม เจาะรูด้วยนะครับ รูนะครับนี่เขาเรียกอะไรทางเนี้ย
เจาะรู
เจาะหูเจาะหูการนกนะครับ นี่นะครับเจ้าของแล้วครับผม
เครื่องมัน
เครื่องมันอะไร
35 เดี๋ยวนะกูtulis bawah tu.
เครื่อง35
ก็มาจ่ายกัน <laughs> สามตัวนั่นแหละ แต่ว่าลืมไปแล้ว
อ๋อ
ยังเงินชุบแล้วแต่ว่าไม่ได้บอก
นี่นะครับโอเมก้าครึ่งรอบนะครับ ถ้าของแท้ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับผม
หน้าปัดเดิม
หน้าปัดเดิมๆเลยครับเพื่อนๆ นี่นะครับผมไหนไหนดูข้อมือหน่อยแตงอะไรไงบอกแหละนี่นะครับผมไซส์ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับยังรอเลยครับผม ครับรายการรุ่นโบราณครับผม ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจช่องของผมด้วยนะครับผมราคาเท่าไหร่บ้างเยอะราคาเท่าไหร่บ้างให้ชมทีเดียวเลย
ประมาณเนาะ
แหวนแหวนอ่ะ
แหวนนี่3,500 8,000
ครับ
4,000
ยี่ห้ออะไรบ้าง
ทับทิมมรกต
สีชมพูทับทิมนะครับ ส่วนอันนี้ก็มรกตนะครับ มรกตเท่าไหร่
มรกต 8,500
บุหรี่ไม่เอานะบุหรี่เอาแค่แหวน
<laughs>
เอาเลย
ก็นี่ค่อย
อันนี้จะเป็นคอยนะครับผม
คอยใส่ทอง
4,500นะครับผมไส้ทองครับแย่ซื้อเวียซื้ออะไรตัวซื้ออะไรเอาเนาะทับทิมทับทิม
นี่ทับทิมเนี่ย 4,500 มรกตนี่แพง 8,000
4,500 มรกตก็ 8,000 นะครับ โอ้ย อย่างงามเลยครับเพื่อนๆ ผู้ชายใส่หล่อครับผม ผู้หญิงก็ใส่ได้นะครับ
ของใหญ่ก็มีก็จะเอาก็ได้
ของใหญ่ก็มีนะครับ ตายอบอกนะครับผม
20,000 กว่าบาท 20,000 กว่าบาทก็มี
ครับถ้าจะมาดูก็ได้นะครับผมที่ยะลานะครับ พิกัดทันโตครับผม ครับหากเพื่อนๆคนใดสนใจก็มาที่บ้านได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ